นี่บ่เออบังนี่ละ ล่างก็เที่ยงเลย
เจ้าเจ้าเล่นบังไหม ไม่แล้วล่ะ
เป็นคักเป็นแน่เอาที่หนึ่ง
ประกาศที่ฐานที่หนึ่งเป็นสอสมหวัง ผู้นำเก่าเป็น นะครับ ร้าน เอ็น พี เฟอร์นิเจอร์น้องแรมเป็นผู้นำเข่า นะครับฐานจุดที่หนึ่งนะครับเป็นสอสมหวัง นะครับ เร่งเขานะครับ เร่งเขาทั้งสองฐาน เพื่อความ รวดเร็ว ขึ้นไปแต่ละบังกับโอ้ย เนาะ เร่งเขา นะครับเชื่อฝีมือของท่าน ความรวดเร็วแต่งให้สวยแต่งให้งามของค่ายบั้งไฟ นะครับแต่ละค่ายที่ได้มาตรฐานครับ ฐานที่หนึ่งนะครับเป็นสอสมหวัง ผู้นำเข่าคืออันคือหลานแลมเป็นผู้นำเข่าหรือ เอ็ม พี เฟอร์นิเจอร์ นะครับพี่น้องนะครับที่ฐานที่หนึ่งนะครับ ฐานที่สองก็ได้เขานะครับขันไฟพร้อมปล่อยของผู้นั้นครับ เพราะตอนนี้ต้องแข่งขันกับเวลาแล้วนะครับ
หมดสุดท้ายแล้วแม่นบ่จ้าเนี่ย
ใกล้เบิดเวลาแล้วเด้เฮ็ดจังได๋ แล้ว
อีกจักบั้งค่ะบ่แม่นสิหมดแล้วบ่
ให้อยู่
สองบั้ง
กันขึ้นห้างก็ต้อง
บ่เหลือสองบั้ง
จ้านั่นเห็นมันบั้งสองบั้งเด้น่ะ ตัวบ่แม่นบ่
ก็อยู่พอดี
มีเบิ่งกระดานบ่
มันว่ามันล่าง
อิหยังมัน อิหยัง บ้านใดบั้งไฟล้านนี่
บ้านบ้านห้วยแดง
ห้วยแดงนี่เบิ่งบ้านเฮา
บ้านบ้านห้วยแดง
สิมีบ่ไปตำกันกลางอากาศคือสิคักเนาะ
ไปล้าน
ขอยืนยันคำเดิม ขอยืนยันคำเดิม สิบแปดนาฬิกา คือบ่ได้รับจุดใดครับ แต่บ่สามารถที่รับมันได้ ผมประกาศตั้งแต่เช้าแล้ว แต่บั้งไฟ ก็บ่สนใจ แต่ตอนนี้ ทางคณะกรรมการหมู่บ้านก็ที่บ่สนใจคือกัน เอาสักทีกันแล้วกัน นะครับสิบแปดนาฬิกาจุดได้แต่ไม่มีรางวัลนะครับ ยืนยันคำเดิม เล็งเขา เห็นใจกัน อยากให้มันทัน บอกให้ธนาคารกันเห็นใจครับผมประกาศจากจะเศร้าแล้ว นะครับ เข้าใจตามนี้นะครับ
เอาขึ้นท่านแล้วไปบ่ให้ ขึ้นท่านให้อยู่ มันท่านได้ขึ้นท่าน ผู้เจ้าท่านได้ขึ้นที่มันมีบ่
ขันมาเลยเวลา เอาบังไฟเมื่อก็ได้ครับบ่เป็นหยังก็ต้องจูด
ตัวนั่นแหละ
เออ บ่เป็นหยังเอาบังไฟเมื่อ
เออ
บ่เป็นหยังครับ เพราะว่า
เอาแท้
เขาก็ประกาศจะเศร้าแล้ว
เจอของ
ถ้านำบังไฟมาสิมาโวยวายมาเถียงมันก็บ่ได้ นะครับเพราะเรา ยึดนะครับคำกติกาเดิมๆส่วนสองบางนี้ นะครับจุดได้ แต่หลังจากนี้ไปอาจจะจุดไม่ได้ถ้าเวลาเขาเปิด เข้าใจเด้อ ถ้าท่านไม่พอใจ ก็เอาบังไฟเมื่อ เออมีเท่านั้น ส่วนยุทธานส่วนยุทธานนี่จุดได้ ยุทธานแล้ว แต่ผู้อยู่ที่หลัง จุดไม่ได้นะพี่น้องเด้อ เขาจะจำนี่นะครับ
ครับครับครับ